โดนใจ เอส เอ็ม อี ทั่วไทยอีกแล้ว กับสินเชื่อ Factoring ทั่วไทยในวันเดียวจาก เอส เอ็ม อี Development Bank รับซื้อสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เครดิตนานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ดอกเบี้ยต่ำต่ำเพียง สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เฉพาะในปี ห้าเก้า นี้เท่านั้น เอส เอ็ม อี รีบเปลี่ยนเอกสารทางการค้าเป็นเงินสด จะได้หมดปัญหาหมุนเงินไม่ทัน สนใจติดต่อ เอส เอ็ม อี Development Bank ทุกสาขา หรือโทร หนึ่งสามห้าเจ็ด อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของธนาคาร
วันนี้ไทยประกันชีวิต Smart Claim ให้คุณรับค่าสินไหมทดแทนได้ที่ หน้าปากซอยเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด ตรงข้ามร้านขายไก่ย่างที่ระยอง ข้างร้านหนังสือทำมือ อำเภอปาย ด้วยบริการไทยประกันชีวิต Smart Claim รับค่าสินไหมทดแทนไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสใน เซเว่น อีเลฟเว่น ใกล้บ้าน ให้ชีวิตคุณง่ายกว่าที่เคย สะดวกไม่เสียเวลา สอบถามโทร หนึ่งหนึ่งสองสี่ ไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต
บสยเพื่อ เอส เอ็ม อี เรายินดีค้ำ
ค้าขายเนี่ยเวลาไปขอกู้เงินก็เหมือนวิ่งค้ำถ่อนะครับจะประสบความสำเร็จก็ต้องมีระยะวิ่งที่พอดีความเร็วต้องได้จังหวะต้องเหมาะแล้วต้องกระโดดให้สูงข้ามอุปสรรคให้ได้ที่สำคัญต้องมีอุปกรณ์คือไม้ค้ำถ่อที่เปรียบเสมือนหลักประกันนั่นแหละครับไม้ต้องสูงต้องยาวถึงจะข้ามไปได้เพราะถึงอย่างอื่นพร้อมแค่ไหนแต่ไม้สั้นก็ผ่านลำบากแต่พ่อค้าแม่ขายหรือเจ้าของกิจการไม่ต้องห่วงนะครับเพราะถ้าพร้อมทุกด้านขาดแต่ไม้ค้ำถ่อที่ยาวไม่พอบสยพร้อมให้การสนับสนุนด้วยการต่อไม้ให้ยาวขึ้นช่วยค้ำประกันเงินกู้ให้หากวันนี้ เอส เอ็ม อี ต้องการกู้เงินแบงก์ไปลงทุนทำธุรกิจแต่ไม่มีหลักประกันติดต่อให้บสยช่วยค้ำให้เลยครับมีอุปกรณ์พร้อมแล้วที่เหลือก็เก็บเรี่ยวเก็บแรงไว้โดดข้ามเลยครับ ธุรกิจเข้าทีมีหลักประกันไม่พอบสยช่วยค้ำโทร ศูนย์ สอง แปด เก้า ศูนย์ เก้า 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 เก้า
จัดเต็มอีกแล้ว สินเชื่อ เอส เอ็ม อี บัญชีเดียว เอส เอ็ม อี Development Bank เอาใจ เอส เอ็ม อี ไทยสุดๆ ด้วยการเพิ่มวงเงินอีก สองหมื่น ล้านบาท ให้ผู้ประกอบการกู้ง่ายๆ ด้วย ห้า เงื่อนไขเดิม กู้สูงสุดรายละ ห้า ล้าน ดอกเบี้ยต่ำเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีแรก ปลอดชำระเงินต้นนาน ห้า เดือน ผ่อนสบายๆ ห้า ปี ยื่นวันนี้อนุมัติภายใน ห้า วันทำการ สนใจติดต่อ เอส เอ็ม อี Development Bank ทุกสาขา หรือโทร หนึ่งสามห้าเจ็ด อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของธนาคาร
ร้อนทุกประเด็น สะท้อนกลับทุกความคิดเห็นแบบคำต่อคำ
มีสื่อถามเรื่องนี้บ้างไหมครับ นอกจากเรื่องยึดทรัพย์ของคุณยิ่งลักษณ์
ท่านนายกบอกว่าเป็นการออกมาเพื่ออำนวยความสะดวกและลัดขั้นตอน
อืม
ที่ยืดเยื้อที่ซับซ้อนของระบบราชการเนี่ยเพื่อให้การทำงานเนี่ยมันเดินไปข้างหน้าได้และจะใช้ในเรื่องที่จำเป็นจริงๆ
อืม
ร้อนเกินร้อยทุกอุณหภูมิข่าวแบบวันต่อวัน
นาทีนี้เนี่ยใครดีต่อประเทศไทยมากกว่าฮะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
ผมว่าพูดได้แค่เพียงว่าความแน่นอนนะฮะความคุ้นเคยประสบการณ์เนี่ยสำหรับฮิลลารีเนี่ยเรามองเห็นเนี่ยว่ามันคืออะไร แล้วก็เธอก็เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศในช่วงของนโยบายที่สหรัฐหันกลับเข้ามาหาเอเชีย ปัญหาของทรัมป์ก็คือผมว่าไม่มีใครคาดการณ์ได้ว่าเขาจะเป็นแบบไหน
อัปเดตทุกมุมข่าว ชัดเจนทุกองศา ร้อยหนึ่ง องศาข่าว จันทร์ถึงศุกร์ สี่ถึงหกโมงเย็น ที่นี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง
หากคุณกำลังมีอาการโซเชียลตื่นตูม อยากรู้ว่าสังคมบนโลกออนไลน์คิดต่างกันอย่างไร ในมุมมองที่แตกต่างกับแอดมินเพจจบข่าวสรุปแบบเจ็บเจ็บกับทุกเมนูข่าวร้อน ลูกคุณไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคน เมาส์มอยวีรกรรมมนุษย์พ่อมนุษย์แม่ที่ทำให้ลูกไม่น่ารักหมอแลบแพนด้านักเทคนิคการแพทย์สุดหล่อที่จะมาให้ความรู้สุขภาพแบบเฮฮา นักกอดหมอนออนไลน์ วิเคราะห์กฎหมายแบบกวนๆแต่เก็ตง่าย ทั้งหมดนี้จะวาร์ปมาอยู่ในรายการแชร์กันสนั่นเมือง ช่วงแอดมินออนแอร์จันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาฟังหูไว้หู รับรู้อย่างเข้าใจที่นี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง
คุณสามารถรับฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านทางมือถือ ง่ายๆ เพียงแค่เข้าไปที่ App Store สำหรับผู้ที่ใช้ระบบ iOS และ Play Store สำหรับผู้ที่ใช้ระบบ Android เสิร์ชหาแอปพลิเคชัน เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง Talk แล้วดาวน์โหลดไว้ในมือถือ เพียงแค่นี้คุณก็จะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารกับ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วล่ะค่ะ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง อาร์ อาร์ วัน Radio Report วัน เพิ่มมุมคิด พลิกมุมข่าว
โดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทย
หนึ่งศูนย์หนึ่ง Smart Market ช่วงกระแสเศรษฐกิจจุดประกายความคิดเพื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี โดยจิระห้องสำเริง
สนับสนุนโดย ประกันป่วยไข้ได้เงินจากไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า หก ศูนย์ บสย ธุรกิจเข้าที มีหลักประกันไม่พอ บสย ช่วยค้ำ โทร ศูนย์ สอง แปด เก้า ศูนย์ เก้า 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 เอส เอ็ม อี Development Bank ออกสินเชื่อเพื่อซื้อเครื่องจักรใหม่ ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ สนใจโทร หนึ่งส ม ห้า เจ็ด
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะคะ ต้อนรับคุณผู้ฟังค่ะ เข้าสู่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง Smart Market นะคะ ในช่วงของกระแสเศรษฐกิจ จุดประกายความคิดธุรกิจ เอส เอ็ม อี ค่ะ วันนี้พฤหัสบดีที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ อยู่กับดิฉันอัชราวัลย์ ลัคนาทินค่ะ คุณผู้ฟังคะ เราจะไปพูดคุยกันนะคะ กับอีกหนึ่งธุรกิจปกติแล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยเราจะคุยกับคุณ เอ่อ ภักดีนะคะ แต่ว่าคุณภักดีติดภารกิจนะคะ ก็เลยขออนุญาตมาคุยกันถึง Product หนึ่งดีกว่านะคะ ที่บอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆนะคะ เขาเรียกว่า Tid Jai ไทยสแน็คนะคะ Tid Jai ไทยสแน็ค เออ เป็น snack แบบไทยๆ แต่ว่า นอกจากจะเป็น snack แบบไทยๆแล้วเนี่ย ยังรับประทานในช่วงเทศกาลเจได้ด้วยนะคะ เออ เดี๋ยวไปพูดคุยกันนะคะ กับคุณกวินวัฒน์ ฐิติธนภูรีนนท์โอ้โห นามสกุลเพราะมากนะคะ ฐิติธนภูรีนนท์นะคะ เจ้าของธุรกิจขนมโปรตีเอ่อ โปรตีนเกษตรปรุงรสค่ะ สัญชาติไทยนะคะ ภายใต้แบรนด์ Tid Jai ไทยสแน็คนะคะ เดี๋ยวพูดคุยกับเขาสักหน่อยดีกว่าว่า ขนมของเขาเนี่ยมันมีรูปลักษณ์แบบไหนนะคะ ทำด้วยอะไร ทำไมถึงขายในช่วงของเทศกาลกินเจได้นะคะ อ่ะ สายพร้อมแล้วนะคะ ต้อนรับคุณกวินวัฒน์ ฐิติธนภูรีนนท์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณกวินวัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ ขออนุญาตค่ะ
ชื่อออฟครับ
คุณออฟ ขออนุญาตเรียกคุณออฟแล้วกันนะคะ
ได้ ได้ครับ
ค่ะ คุณออฟ คุณออฟ เริ่มต้นทำธุรกิจมานานหรือยังคะ
ก็จริงๆสำหรับหมายถึงว่า Tid Jai หรือว่าการทำธุรกิจอยู่แล้วอะครับ
การทำธุรกิจเลย ตั้งแต่แรกเลย
เอ่อเริ่มจากที่บ้านเลยครับเอ่อป๊าป๊ามาม่าเนี่ยก็เปิดร้านเสื้อผ้าอยู่ที่โบเบ้ครับ
ค่ะ ค่ะ
และทีนี้คือเราด้วยความที่แบบว่าเป็นลูกก็ต้องช่วยงานเขาอยู่แล้วก็คลุกคลีอยู่กันกับการทำธุรกิจมาอยู่แล้วอะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ทีนี้พอเรียนจบนะครับผมก็ เริ่มที่จะขายของเลย
ค่ะ
นะครับจบปุ๊บผมก็ไปขายของเลยแต่ทีนี้คือไม่ได้ไปขายเป็นโซนเสื้อผ้าตามคุณพ่อคุณแม่นะครับแต่ว่าก็มาขายอุปกรณ์มือถือขายตามจตุจักรขายตามอะไรอย่างนี้บ้างครับผมื
ค่ะ อ ม ค่ะ แล้วยังไงคะ
ครับ
อยู่ดีๆมันผันเปลี่ยนมาได้อย่างไร
แล้วก็ แล้วก็ทีนี้ด้วยความที่คุณแม่ครับทานมังสวิรัติอยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับคุณแม่ก็ทานมาประมาณเกือบสิบปีแล้วอะครับ
ค่ะ
ซึ่งคุณแม่ก็จะชอบสรรหาของอร่อยอร่อยมาให้ทานตลอดแล้วก็มีแบบได้กินด้วยทีนี้คือแม่ก็ได้เอาตัวขนมตัวเนี้ยครับมาให้ทาน
ค่ะ ค่ะ
และทีนี้ผมรู้สึกรสชาติ อร่อยมากแล้วก็คือด้วยความที่เป็นสินค้าที่คนยังไม่ค่อยรู้จัก แบบ
อืม
โปรตีนเกษตรเนี่ยคือบางคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักด้วยซ้ำ
ค่ะ
นะครับก็เลยเห็นโอกาสว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะทำได้นะและถ้าเรา
ค่ะ
ทำเป็น section ที่เป็นแบบคนที่เป็นแบบ vegetarian หรือกินเจบางคนจะมีคนที่เป็นกินมังสวิรัติเหมือนแม่ผมเนี่ยทั้งปี
ใช่ใช่
ก็มีนะครับเราก็เฮ้ยตรงนี้น่าจะเป็นโอกาสก็เลยเริ่มลองทำ
ค่ะ อื
ขนมตัวนี้ดู
มค่ะ
นะครับก็เลยออกมาเป็นแบรนด์
ซึ่ง
Tid Jai
ค่ะอธิบายกันนิดนึงโปรตีนเกษตรเนี่ยถ้าถ้าสำหรับดิฉันนะของคนที่กินเจบ้างไม่กินเจบ้างเนี่ยนะก็จะได้รับประทานโปรตีนเกษตรในรูปแบบของการเอามาผัดพริกแกง ใช่ไหมเป็นเม็ดเม็ดกรอบๆนะคะหรือไม่ก็ใส่ในพะโล้หรือไม่ก็เอาไปผัดเป็นกะเพรา
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือก็คือแทนเนื้อสัตว์นี่แหละแล้วมันก็ให้โปรตีนนะคะคุณผู้ฟังแต่ว่าขนมของคุณออฟเนี่ยออกมาในรูปแบบไหนฮะ
ครับ ก็จริงๆมันเป็นโปรตีนเกษตรคือต้องบอกอย่างนี้ครับโปรตีนเกษตรเนี่ยมันจะมีหลายเบอร์หลายขนาด
ใช่
นะครับไอ้ที่เป็นเม็ดเป็นกลมๆที่ที่ได้ทานเนี่ยครับก็คือเป็นรูปแบบเบอร์หนึ่งของโปรตีนเกษตรเท่านั้นเองทีนี้เราก็หยิบเลือกเบอร์ที่คนไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เลยเอามาทำตรงนี้แล้วก็มาคลุกเคล้ากับเครื่องพริกแกงแล้วก็สูตรที่เราทำออกมานะครับ
อืม ค่ะ
ได้ออกมาเป็นสูตรรสชาติตัวโปรตีนเกษตรตัวนี้
อ๋อก็คือเป็นเป็นเป็นกับพริกแกงใช่ไหมคะแต่ว่าใช้
ใช่ครับ กับเครื่องแกงแล้วก็แบบว่า
เครื่องแกง
เออเขาเรียกว่ายังไงดีสมุนไพรที่เราเอามาใส่
อ๋อมีกี่รสชาติคะตอนนี้
ตอนนี้มีรสชาติเดียวครับ
รสชาติเดียวนะคะ เอะเรารูปลักษณ์ของโปรตีนเกษตรของคุณนี่เป็นเป็นรูปลักษณ์ยังไงคะรูปลักษณ์แบบไหนที่เขาบอกว่าไม่ค่อยได้นี่
จะเป็น จะเป็นชิ้นๆนะครับ
อ๋อแบนๆเหรอคะ
ใช่เป็นชิ้นใหญ่แต่ว่าคือแต่ละขนาดมันจะไม่เท่ากันครับ
อ๋อ
ใช่มันจะไม่เหมือนว่าแบบเป็นลูกกลมๆทุกลูกเท่ากันอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
ก็คือคล้ายๆคลองแคลงอย่างเงี้ยเหรอ ได้ไหม
อารมณ์ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าจริงๆถ้ารสชาติที่ออกมาครับจะออกมาคล้ายปลากรอบสามรสนะครับ
อารมณ์ประมาณนั้น อ๋อหวานหวานเผ็ดเผ็ด
อ่าใช่ครับ
อ่าตอนนี้ดิฉันเห็นรูปภาพละ นะคะเออเออน่าน่าสนใจน่าลองรับประทานมากเลยอ่า
ครับ ครับ
หลังจากที่ คุณคิดว่าอ่ะหลังจากที่คุณได้ชิมแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็ได้แบบว่าเฮ้ยฉันทำตัวนี้ขายดีกว่ามันต้องมีการลองผิดลองถูกนานไหมว่าแบบว่าต้องต้องทำยังไงมันถึงจะกรอบถึงจะอยู่ได้นานต้องรสชาติประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณ ก็ประมาณสามเดือนครับก็มีคุณน้าผมเนี่ยแหละครับมาคอยช่วยเรื่องของการผลิต
อืม ค่ะ
นะครับอืมแล้วส่วนเราเนี่ยก็จะถนัดด้านแบบขายด้านการตลาดอะไรอย่างเงี้ยครับออกแบบดูแลแบบแพคเกจจิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับดูแล
อืม ค่ะ ค่ะ
องค์รวมของธุรกิจเราจะเป็นคนดูแล
ค่ะ
ครับผม
แล้วแล้วแล้วอย่างนี้คุณออฟก็คือสามเดือนนั้นเนี่ยก็ต้องแบบศึกษาพัฒนาเอาไปอบเอาไปทอดเอาไปทำทุกวิถีทาง
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ เออกว่าจะออกมาได้เป็นแบบนี้ทีนี้เนี่ยพอผลิตภัณฑ์ของเราเรียบร้อยละพร้อมจำหน่ายละ
ครับ
คุณเอาไป จำหน่ายที่ไหนหรือว่าทำยังไงให้คนรู้จักกับผลิตภัณฑ์ของคุณคะ
ก็เริ่มจากตัวเองก่อนเลยครับคือผมก็ขายเพื่อนๆ
ค่ะ
ขายญาติหรือว่าแบบบางคนที่มีร้านกาแฟก็เอาไปฝากวางเอาไปฝากวางหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือฝากวางตามร้านกาแฟตามจุดต่างๆและหลังจากนั้นคือ
อืม ค่ะ
feedback กลับมาค่อนข้างดีต
อื้
องบอกว่าตอนนี้ผมเริ่มมาแค่สามเดือนเองอะครับ
ม ค่ะ
เดือนแรกก็คือลองขายด้วยตัวเองลองไปฝากนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว
ค่ะ
feedback ออกมาค่อนข้างดีเราก็เลยเฮ้ยน่าจะทำต่อได้แล้วก็เลยเริ่มเปิดรับเป็นทำเพจ
อืม อ๋อ
Facebook แล้วก็เริ่มเปิดรับเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายขึ้นมาใช่ครับ
อ๋อ อ๋อค่ะแล้วแล้วหลังจากที่เราอ่ะทำขายแล้วเริ่มไปขายที่นั่นที่นี่อย่างเงี้ยเนี่ยนะคะไปไปวางขายไปอะไร feedback จากคนฟังเองก็คือเขาก็เอ้ยจากเออจากคนลูกค้าเองก็คือเขาก็ happy ใช่ไหมอร่อยทานเป็น snack ได้ทานกับข้าวก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ถูกต้องใช่ครับ
อืมนะคะแล้วหลังจากนี้คุณมี plan ที่จะทำแบบรสชาติอื่นๆไหม
ก็ตอนนี้กำลังพัฒนากันอยู่ครับเพราะว่าด้วยความที่เราอาจจะทำ section แคบเพราะว่าเราจะทำเป็นเจอะเนาะ
ค่ะ
รสชาติที่จะออกมาแต่ละรสชาติเนี่ยมันก็จะค่อนข้างยาก
เออใช่
นิดนึงในการทำแต่ว่าเราก็กำลังพัฒนากันอยู่กำลังดูกันอยู่ว่าเฮ้ยน่าจะไปต่อในทางไหนกำลังเลือกกันอยู่เหมือนกันใช่ครับ
อืม อ๋อนะคะกลุ่มเป้าหมายของคุณนี่คุณมองไปที่ที่แบบไหนอะคะ ที่กลุ่มคนลักษณะไหน
อ่าจริงๆคือแบ่งเป็นสองแบบครับคือถ้าเป็นโซนแบบว่าคนที่ไม่ได้กินเจอะครับ
ค่ะ
ผมก็คือเป็นแบบทุกวัยเลยเพราะว่าเด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้ผู้ใหญ่บางคนก็ชอบ
อา มันไม่เผ็ดใช่ไหม
ไม่เผ็ดมากครับแต่มันมีความเผ็ดอยู่แต่ว่าคือเรื่องความเผ็ดเนี่ยคือมันแล้วแต่คนนะครับว่าแบบเอ้ยคนนี้ก็จะรู้สึกว่าเผ็ดมากคนนี้ก็จะรู้สึกว่าเผ็ดน้อยแล้วแต่
ค่ะ อืม ค่ะ อาค่ะ
ใช่แล้วก็ทีนี้คือถ้าเป็นใน section อีก section หนึ่งก็คือจะเป็นคนที่กินเจทั้งปีกินมังสวิรัติทั้งปีอย่างเงี้ยครับเรายังขายกลุ่มนี้ได้
ค่ะ อืม อืม
ใช่ครับ
คุณออฟมีไปออกงานแบบแสดงสินค้างานอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ยังเลยครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมามันจะมีเอ่อสามเดือนที่ผ่านมาครับมันก็จะมีปัญหาเรื่องรายผลิตบางส่วนด้วยที่ผมต้องแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผมก็ต้องคอยดูแลตัวแทนด้วยครับตอนนี้ผมอยู่หลังบ้านอย่างเดียวเลย
อีเวนต์ อืม
นะครับยังไม่ได้ออกไปหน้างานสักเท่าไหร่ใช่ครับ
อ๋อ ค่ะนะคะก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจแล้วก็ต่อยอดได้แน่นอนนะคะดิฉันเชื่ออย่างนั้นโดยเฉพาะถ้าสมมติว่า
โอ้ยขอบคุณมากครับ
รับประทานเป็น snack ได้หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยอะอย่างในในเอ่อเพจนะคะเห็นเขาบอกว่าเอาไปใส่ในโจ๊กก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ทานกับข้าวต้มก็ได้หรือว่าจะทานกับข้าวกล้องทานกับข้าวธรรมดาก็ได้นะคะก็เหมือนกับเป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารเลยค่ะคุณผู้ฟังทีนี้ถ้าคุณผู้ฟังของหนึ่งศูนย์หนึ่งสนใจ
ใช่ครับ
ติดต่อไปได้ทางไหนบ้างคะ คุณออฟ
โอเคก็ติดต่อได้ทางแฟนเพจนะครับ Facebook อะครับติดใจไทยสแน็คเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็เบอร์
T
ครับ
T I D Dog นะคะ คุณผู้ฟัง T I D Dog แล้วก็
ครับ
J A I นะคะ ติดใจ แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ไทย แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ snack นะคะ เข้าไปเจอแน่นอนค่ะ หนึ่งช่องทางละแล้วมีทางไหนอีกคะ
ครับผม แล้วก็มีเบอร์ผมเนี่ยแหละครับ
อืม
ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับศูนย์เก้าสี่ เก้าสี่เก้าสองหกสองหกครับ
ค่ะ นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ เก้า สอง หก สอง หก นะคะ คุณออฟคะ พอเรามาทำธุรกิจตั้งแต่แบบเรียนจบก็คือเริ่มทำแล้ว แล้วตอนนี้ทุกวันนี้ก็คือคุณมุ่งหน้ามาที่ติดใจอย่างเดียวเลยไหม การขายโทรศัพท์ ขายเคสโทรศัพท์ หรือขายของอื่นๆเนี่ย เลิกแล้วเลยไหม
ก็จริงๆแล้วคือยังไม่เลิกครับเพราะว่าผมมองว่าแบบมีรายได้หลายๆทางก็ดีกว่าทางเดียวอยู่แล้วครับทีนี้คือแต่ว่าคือเราแค่รู้ว่าเราต้องโฟกัสอะไรในจังหวะไหนเท่านั้นเองครับคืออย่างช่วงนี้ครับเป็นช่วงกินเจใช่ไหมครับผมก็จะโฟกัสติดใจเยอะมากส่วนเรื่องพวกโทรศัพท์มือถือหรือว่าแบบอุปกรณ์มือถืออะไรพวกนี้ครับก็จะเป็นรองซึ่งผมก็
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
เขาเรียกว่าไงมันเป็นรายได้อีกทางหนึ่งที่ผมเอามาไว้ใช้มากกว่าติดใจตรงนี้มันยังต้องใช้เงินในการต่อยอดในการทำธุรกิจเพิ่มขึ้นไปอีกครับ
อ๋อ อืม
ใช่
คุณ คุณ คุณออฟเองรู้สึกยังไงกับการที่แบบว่า เดี๋ยวนี้เนี่ย น้องๆเวลาเรียนจบมหาลัยแล้วเขาไม่ทำงานประจำกันแล้วอะ
เอ่อจริงๆมันเป็นดาบสองคมนิดนึงอะครับผมมองว่าจริงๆคือถ้า
อืม
ถ้าสมมติว่าไม่เคยไม่ทำงานประจำเลยอะครับคุณก็จะไม่รู้จักสังคมอีกสังคมหนึ่งเพราะว่าเวลาเราเรียนนะครับเราก็จะรู้แค่สังคมเดียวในตอนเรียนใช่ไหมครับ
อืม ถูก
แต่ทีเนี้ยเวลาเราทำออกไปทำงานนะครับถ้าเราได้เข้าไปอยู่ในออฟฟิศหรือว่าแบบองค์กรอะไรใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยสังคมการทำงานเป็นอีกแบบหนึ่งนะรูปแบบการทำงานมันเป็นอีกแบบหนึ่งนะเราจะต้องอย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะมันจะกฎเกณฑ์ไม่เหมือนกับในมหาลัยเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้นแต่คือผมมองว่าทำงานประจำไปก่อนดีกว่าอยู่แล้วครับ
อืม
แล้วถ้าสมมติอยากทำธุรกิจด้วยครับก็ให้เอาเวลาหลังเลิกงานเนี่ยแหละครับมาทำธุรกิจด้วย
ทำร่วมกันไป
มัน มันทำได้อยู่แล้วอะครับเพราะว่าคนเรามันมีเวลาที่จะทำอยู่แล้วถ้าเราเลือกจะทำนะครับแล้วก็คือพอรายได้มันโอเคธุรกิจรายได้โอเคเราค่อยตัดสินใจอย่างนั้นจะดีกว่าครับ
อืม ค่ะ อ
เพืราะว่าผมมองว่าแบบคือการทำธุรกิจอะบางทีมันจะมีช่วงที่แบบพีคแล้วก็ช่วงที่นิ่ง
ม อา
มันแบบว่ามันไม่ได้พีคตลอดเวลาอยู่แล้วครับคือไอ้ช่วงที่มันนิ่งเนี่ยแหละครับมันเป็นช่วงวัดใจเลยครับ
ค่ะ
ใช่
แล้ว แล้วคุณออฟเองพอเราแบบว่าตัดสินใจจะมาทำผลิตภัณฑ์ติดใจเนี่ยนะคะ มาทำขนมอันนี้เนี่ย
ครับ
ต้องปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ไหม เขาให้คำปรึกษาอะไรบ้างไหมคะ
ก็ปรึกษา ก็ป๊าป๊ามามาก็คอยดูเรื่องต้นทุนเรื่องของคือเขาก็คอยคำนวณให้ว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คือเรื่องของการตลาดอะครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาแบบ
อืม ค่ะ
หัวโบราณนิดนึงจะไม่ค่อยรู้เรื่องโซเชียลมีเดียหรืออะไรพวกเนี้ยครับเราจะเป็นคนดูแลตรงนั้น
อืม
ใช่ครับแต่ว่าเรื่องแบบว่าต้นทุนเรื่องการผลิตเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะคอยช่วยคุมให้
ค่ะ
ครับผม
อืมนะคะแล้วทุกวันนี้นี่ออเดอร์เป็นยังไงบ้างคะคือมีคนเข้ามารับออเดอร์ของเราไปขายหรือว่าเราต้องยังคงเอาไปฝากไว้ตามร้านนั้นนี้เหมือนเดิมคะ
ไม่ได้ฝากขายแล้วครับเพราะว่าคือด้วยตัวผมเองไม่มีเวลาไปวิ่งตรงนั้นแล้วด้วยครับก็คือจะใช้เป็นผ่านตัวแทนจำหน่าย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เราส่งทางขนส่งส่งไปให้ทางตัวแทนอยากขายอยู่จังหวัดนี้ขายอยู่จังหวัดนี้ขายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อแล้วตัวแทนจำหน่ายเขาติดต่อเรายังไงอะคะ
ผ่าน Facebook เลยครับผมใช้ตัว Facebook ในการโฆษณาครับ
อ๋อแล้วใครที่สนใจก็ติดต่อมาใช่ไหมคะแล้วคุณก็ทำแล้วก็ส่งไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมตอนนี้มีเอาไปขายกี่จังหวัดแล้วคะเนี่ย
เออจริงๆใน list เยอะมากครับแต่ว่าคือช่วงกินเจที่ผ่านมาผมเก็บ
อืม
list ไม่ทันเหมือนกันครับแต่เยอะจริงๆไม่ต่ำกว่า
อ๋อ
ยี่สิบจังหวัดแล้วครับ
อ๋อนะคะก็
เพราะว่าคือช่วงกินเจครับผมต้องเร่งเรื่องของการผลิตเยอะมาก
อืมอืมอืม
ใช่ใช่ใช่
แต่อันนี้คือคุณทำมาก่อนหน้ากินเจ อยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ประมาณสามเดือนเนี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ อย่างนี้คุณก็ต้อง plan ระยะยาวเหมือนกันเนาะเพราะว่าปีหนึ่งปีหนึ่งมันเร็วมากเลยนะ
ใช่
เออนะคะแล้วก็อาจจะถ้าสมมติว่ามีผลิตภัณฑ์อื่นๆออกมาร่วมด้วยได้นะคะเชื่อว่า Tid Jai เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งไทย snack นะที่คนสนใจแน่นอนนะคะแล้วก็ รักษาคุณภาพนะคะให้ดีๆนะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะเดี๋ยวทางรายการเราเดี๋ยวแอบสั่งมาลองชิมกันบ้างดีกว่านะคะ
<laughs> ได้ขอบคุณมากครับ
อ่ะ ตั้งแต่ทำมาค่ะคุณออฟเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมที่เราแบบโอ้โห มันหนักหนาขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยค่ะมีไหมคะ
เยอะมากมากครับเพราะว่าคือจริงๆด้วยความที่หนึ่งคือผมทำธุรกิจที่เป็นเอ่อ
อืม
margin ค่อนข้างสูงมาก่อน คือเหมือนกับว่าเสื้อผ้าหรือว่าอุปกรณ์มือถืออะครับกำไรมันจะค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม
ทีนี้คือพอเรามาทำของกินนะครับส่วนต่างนะครับมันจะไม่ได้เยอะมาก
ค่ะ
ครับเรื่องของการที่แบบว่าเราตั้งราคาแล้วเราแบบว่ามันจะมีค่าจิปาถะนู่นนี่นั่นเยอะมากครับคือเราไม่ได้นึกถึง
ค่ะ
ตรงนั้นนะครับแต่พอมาคำนวณคำนวณแล้วเราก็ต้องแบบเร่งแก้เร่งปรับอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรื่องของการ เอ่อทำให้อาหารอยู่ได้นานแล้วก็เรื่องของแบบว่าคือของผมเนี่ยเป็นการทอดใช่ไหมครับมันก็จะมีเรื่องของการอมน้ำมันเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องแก้ไขด้วย
ค่ะ อืมอืมอืม อืม
ครับผม
นะคะก็แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าทุกอย่างลงตัวแล้วเนาะใช่ไหมคะ
ก็ถือว่าโอเคครับแต่ผมว่ามันน่าจะมีปัญหาเข้ามาอีกเหมือนกันเพราะว่าการทำธุรกิจมันก็เหมือนแบบ เหมือนเป็นเส้นทางยาวๆที่เราต้องค่อยๆแก้ปมไปอะครับ
อืม ค่ะ
มันจะมีปัญหาเข้ามาเราไม่สามารถรู้ได้แต่ว่าเราแค่เตรียมตัวรับมือไว้ก่อนเท่านั้นเอง
อืมแล้วอย่างแบบช่วงหน้าฝนแบบเนี้ยมันมัน ยอดขายของเรามันน้อยลงไหมคะเกี่ยวไหม
เออจริงๆไม่นะครับเพราะว่าผมใช้ขนส่งเอาอะครับมันไม่ได้กระทบอยู่แล้วส่วนใหญ่ตัวแทนจะอยู่ต่างจังหวัดจะเยอะ
อืมอืม ค่ะ
ครับผม แล้วก็เป็นแบบว่าคือมันจะเป็นแบบมือต่อมืออะครับอย่างเช่นบางคนซื้อสั่งไปใช่ไหมครับแล้วก็ไปขายในออฟฟิศบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยครับยังไม่ได้มีใครไปขายตามตลาดแบบว่าแบบว่าที่กลางแจ้งหรืออะไรอย่างงี้นะครับถ้ามีก็อาจจะเป็นแบบไปร้านกาแฟร้านตรงนั้นตรงนี้วางตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับมี
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
อืม ค่ะ นะคะอ่ะหลังจากที่ทำแล้วส่งไปทั่วๆแล้วคุณคุณแบบคุณมี plan ในอนาคตยังไงอ่ะคือแบบว่าจะถึงขั้นส่งออกไหมหรือว่าวางขายตามห้างสรรพสินค้าเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆถ้าสมมติว่าส่งออกผมนึกไว้อยู่แล้วอะครับว่าอยากจะไปขายที่จีนเพราะว่าคือจริงๆอะครับผมว่าคนไทยอะเก่ง
ค่ะ อืม
หลายๆเรื่องเลยแล้วก็อย่างอย่างตัวขนมผมเนี่ยรสชาติอะครับผมว่าที่จีนเนี่ยน่าจะชอบรสชาติแบบนี้
ค่ะ
แน่ๆนะครับส่วนในไทยเนี่ยคือตอนนี้ผมใช้เป็นระบบตัวแทนอยู่อะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าถามว่าจะเข้า modern trade ไหมก็ต้องลองพิจารณาดูเพราะว่าคือด้วยความที่เราเกิดมาด้วยตัวแทนอะนะครับ เราก็ต้อง
อืม
เหมือนกับว่าอย่างน้อยคือการที่ เรา ทำธุรกิจผ่านตัวแทนเนี่ยคือเขาก็จะมีรายได้ได้ด้วยครับถ้าสมมติเราไปย้ายเป็น
อืม
modern trade เนี่ยเราก็เหมือนตัดรายได้ตรงนี้เขาไปอะไรเงี้ยเหมือนทิ้งเขาไปอะครับจริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากทิ้งพวกเขาเท่าไหร่
อืม ค่ะ
ครับผม
นะคะมันก็ต้องคิดหลายๆมุมเหมือนกันเนาะใช่ไหมคะการทำธุร่
ใช
กิจอ่ะสุดท้ายค่ะให้แนะนำสถานที่จำหน่ายกันอีกครั้งหนึ่งค่ะรวมถึงช่องทางด้วยสำหรับคนกรุงเทพที่อยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยอ่ะอยากรับประทานเลยสามารถไปหาซื้อได้ที่ไหนไหมหรือว่าจะต้องสั่งทางออนไลน์อย่างเดียวเชิญเลยค่ะ
ก็จริงๆตอนนี้นะครับคือในกรุงเทพอะผมจะไม่ค่อยได้เยอะมากนะครับจะมีอยู่จุดเอ่อตรงมสวนะครับเป็นร้านเครป
ค่ะ
นะครับตรงลานละเล่นมสวประสานมิตรนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นอยู่ทางโซนสารยาโซนบางแคนะครับแล้วนอกนั้นจะเป็นต่างจังหวัดหมดเลยถ้าในกรุงเทพอยากจะทานเนี่ยอาจจะต้องรบกวนเป็นไปรษณีย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่งเป็นแบบว่าเป็นไปรษณีย์ไปก่อนครับผม
อืมนะคะใครที่สนใจก็ลองติดต่อไปได้นะคะทิ้งเบอร์โทรกันไว้ให้อีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ฟังเอ่อคุณออฟคะ
ได้ครับศูนย์เก้าสี่ครับเก้าสี่เก้าสองหกสองหกครับ
อืม ค่ะ นะคะศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ เก้า สอง หก สอง หกนะคะหรือว่าจะเข้าไปในเพจของเขาก็ได้นะคะ Tid Jai ไทยสแน็ค T I D Dog นะคะแล้วก็เว้นวรรค J A I แล้วก็เว้นวรรคไทยสแน็คนะคะยังไงวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะคุณออฟคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอ่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งขนมนะคะที่น่าสนใจเลยแหละแล้วก็จะเรียกว่าเป็นขนมก็ได้นะกินเล่นก็ได้หรือว่าทานกับข้าวก็ได้นะคะกับ Tid Jai ไทยสแน็คค่ะเป็นขนมโปรตีนเกษตรปรุงรสนะคะ เป็นถือว่าเป็นอาหารเจสัญชาติไทยหรือว่าคนที่กินมังสวิรัติก็รับประทานได้เช่นเดียวกันนะคะกับคุณกวินวัชร์ ฐิติธนภูรีนนท์หรือว่าคุณออฟนะคะ อ่ะคุณผู้ฟังคะรายการต่อไปนะคะช่วยด้วยช่วยได้วันนี้เราจะไปพูดคุยกับอายุรแพทย์เฉพาะทางระบบทางเดินหายใจโรงพยาบาลหัวเฉียวค่ะปลายฝนต้นหนาวผู้สูงอายุเสี่ยงปอดอักเสบนะคะกับนายแพทย์วิโรจน์เศรษฐินนะคะเดี๋ยวจะไปพูดคุยกันรวมถึงคลินิกคลายทุกข์อาจารย์ชยงอาจารย์นนท์รอคุณผู้ฟังอยู่เช่นเคยนะคะตอบปัญหาในแง่มุมของกฎหมายกันค่ะหมดเวลาแล้วนะคะของหนึ่งศูนย์หนึ่ง Smart Market ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในช่วยด้วยช่วยได้สวัสดีค่ะ
ช่วงกระแสเศรษฐกิจจุดประกายความคิดเพื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี โดยจิระห้องสำเริง
สนับสนุนโดย ประกันป่วยไข้ได้เงินจากไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า หก ศูนย์ บสย ธุรกิจเข้าที มีหลักประกันไม่พอ บสย ช่วยค้ำ โทร ศูนย์ สอง แปด เก้า ศูนย์ เก้า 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 เอส เอ็ม อี Development Bank ออกสินเชื่อเพื่อซื้อเครื่องจักรใหม่ ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ สนใจโทร หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่ง Smart Market
วันนี้ไทยประกันชีวิต Smart Claim ให้คุณรับค่าสินไหมทดแทนได้ที่ หน้าปากซอยเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด ตรงข้ามร้านขายไก่ย่างที่ระยอง ข้างร้านหนังสือทำมือ อำเภอปาย ด้วยบริการไทยประกันชีวิต Smart Claim รับค่าสินไหมทดแทนไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสใน เซเว่น อีเลฟเว่น ใกล้บ้าน ให้ชีวิตคุณง่ายกว่าที่เคย สะดวกไม่เสียเวลา สอบถามโทร หนึ่งหนึ่งสองสี่ ไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต
ซื้อเครื่องจักรใหม่วันนี้ เอส เอ็ม อี ยิ้มหน้าบาน เอส เอ็ม อี Development Bank จัดเต็ม สินเชื่อเพื่อซื้อเครื่องจักรใหม่ ไม่ต้องจำนอง ไม่ต้องประเมิน ผ่อนเพลินนาน เจ็ด ปี ดอกเบี้ยแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ใช้เพียงบสยค้ำประกัน และจดแจ้งหลักประกันธุรกิจ รีบติดต่อด่วน โทร หนึ่งสามห้าเจ็ด อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของธนาคาร